จากสถานการณ์วิกฤตทำให้ทุกคนต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด
และในภาคธุรกิจก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนเพื่อลดต้นทุนให้ธุรกิจดำเนินต่อไปได้
และในวันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่การฟื้นตัวจากวิกฤต
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ยังขาดอุปกรณ์ไอทีที่จำเป็นต่อการทำธุรกิจของคุณ
บานาน่าของเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ Start-up SME รวมถึงองค์กรขนาดใหญ่ โดยการให้บริการเช่าอุปกรณ์ไอทีแบบครบวงจรในราคาประหยัด
ไม่ว่าคุณจะต้องการโน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ All in One อุปกรณ์ network ปรินเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีอื่นๆ เราก็มีให้คุณครบ กับอุปกรณ์ไอทีแบรนด์ดังจากทั่วโลก พร้อมลงซอฟต์แวร์ให้ได้ใช้งานได้เลยทันที
สามารถเลือกระยะเวลาในการเช่าได้ ไม่ว่าจะเช่าแบบรายวัน หรือจะเช่าแบบรายเดือน เลือกได้ตามใจคุณ
เรามีบริการจัดส่งและติดตั้งให้ฟรี รับของภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากมีปัญหาเรื่องการใช้งาน เรามีทีมงานคอยให้ความช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และหากอุปกรณ์มีปัญหา เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ภายใน สาม วัน
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์ แอท banana rent it หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้ตรงนี้ได้เลย
เพราะเราเข้าใจสถานการณ์
และเราเข้าใจคุณ